ที่วัดแหลมแค อำเภอพานทอง จังหวัดชลบุรี มีไลฟ์สดกลุ่มปิด EP ที่ 21 EP สุดท้ายของฤดูกาลนี้ กดลิงก์ที่ปักหมุดนะครับ เข้ากลุ่ม 132 บาท พัทยาวันที่ 13 เด้อ โซดา ปฐมกับใจเกินร้อยพร้อมกันมื้อใดครับ ผมฟังบ่ทัน วันที่ 14 ครับผม อยู่ที่กินซ่ารังสิตนะครับ ก็ถือว่าเป็นโอกาสอันดีของผมและก็ชาวคณะที่ได้มีโอกาสไปตั้งเวทีข้างวงระดับตำนาน วงหมอลำใหญ่ระดับประเทศ โดยเฉพาะวันที่ 14 ปฐมบันเทิงศิลป์ ซึ่งเป็นหมอลำหมายเลข 1 นะครับ พี่น้องไปเบิ่งนี่อย่าเปรียบเทียบเด้อฮะ สิเอาผมไปเปรียบเทียบใส่เพิ่นผู้เฮ็ดมา 50-60 ปีบ่ได้เด้ นะฮะ เฮาต้องเบิ่งเพื่อความม่วน คือจั่งผมไปกับระเบียบวาทะศิลป์นี่ เพิ่นก็เป็นพ่อ คันบ่มีระเบียบก็บ่มีหมอลำใจเกินร้อย แต่ว่าบางท่านเพิ่นไปเบิ่งเพิ่นก็เปรียบเทียบ ผมก็บ่อยากให้เป็นการเปรียบเทียบกันแหมฮะ อยากให้มองว่าพวกเฮาแบบร่วมกันสร้างความสุขให้พี่น้อง เป็นปรากฏการณ์ที่เอาวงหมอลำใหญ่มาตั้งเวทีข้างกัน แล้วทำการแสดง เปรียบเทียบบ่ได้เด้ครับ ผมเกิดมื้อวานนี่ <laughs> วงก็หัวก็ได้ 9 ปี อย่างปฐมบันเทิงศิลป์เพิ่นก็ 60 กว่าปีแล้ว ตั้งแต่รุ่นพ่อแม่เพิ่นเฮ็ดมา เพิ่น แล้วก็เป็นวงที่ยืนหยัดแบบถาวรคู่กับแผ่นดินอีสานมาตลอด บ่มีขึ้นบ่มีลง คือเป็นวงหมอลำที่เป็นมหาชนแหมฮะ ก็คืออยู่ในใจของคนอีสาน มันเหมือนกับผูกติดกับชีวิตกับจิตวิญญาณของคนอีสานนะฮะ ระเบียบวาทะศิลป์ ปฐมบันเทิงศิลป์ รัตนศิลป์ อินตาไทยราษฎร์เนี่ย คือจั่งหมู่ผมเนี่ยก็เป็นหมอลำเกิดใหม่ก็มาเฮ็ดขึ้นมา แต่ว่าก็ยึดเอาที่เพิ่นพาเฮ็ดนั่นแหละครับ ผมก็เฮ็ดนำฮอยของระเบียบ ปฐม รัตนศิลป์ ผมก็อยากเป็นคือเพิ่น บ่ได้อยากดังมากมาย แต่ว่าอยากอยู่แบบคือเพิ่นน่ะ อยู่ยาว ก็เอาแบบแผน เอากรอบที่เพิ่นเฮ็ดมาแล้วมันดี แช่ตู้เย็นบ่
จ้ะ
ทุเรียน วัดศรีทองนพคุณเสลภูมิ101ปี69มื้อใดครับ โอ้ยยังบ่ทันได้เช็คเบิ่งคิวครับแต่ว่าเหมือนกับไปลำปีที่ผ่านมาแม่นบ่ครับ เสลภูมิกับเบิ่งหมอลำดีเด้ครับแล้วก็101นี่ก็สนับสนุนใจเกินร้อยตลอด ตั้งวงปีแรก พี่น้องเข้าใจว่าหมอลำใจเกินร้อยนี่อยู่จังหวัดร้อยเอ็ด เพราะว่าชื่อมันไปชัดกับ ชื่อมันชัดเจนกับจังหวัดร้อยเอ็ดนะฮะหมอลำใจเกินร้อย แต่ที่จริงเราก็อยู่สารคามครับ ขอตัวก่อนค่ะแม่รหัสสายบุญสวัสดีครับ พี่แหม่ม ตื่นเต้นจะได้ดูสองเวทีอย่าหลงบ้านเด้อ มาเอาทุเรียนมาให้แต่เช้าเถอะเนาะ ยังบ่ทันกินหรอก
เพิ่นน่ะสิย่างไปกินบ่จ้ะ
แม่เฮ็ดแล้วบ่
จ้ะหัวหน้าสิเฮ็ด
เอาคนมาจักหน่อยก็ได้ ญาติ๋มมานอนนำ นอนนำเด็กน้อย เลยเฮ็ดกับข้าว เฮ็ดกับข้าวมา ยามมาลำกรุงเทพจั่งซี้เอาน้ำหนักกลับบ้านไปหลายครับ เอื้อยอ้ายบ้าน AB ทีมงาน ที่เพิ่นมาหาจั่งซี้ครับแฟนคลับเพิ่นก็หอบขนมข้าวต้มหอบของกินมา ด้วยความว่าผม ก็เป็นหัวหน้าเนาะ พี่ๆแม่ๆที่เพิ่นมาแต่ละคนน่ะ เพิ่นก็เฮ็ดมาหลายเพื่อที่จะให้เราได้เผื่อแผ่ครับ ลูกทีมลูกน้อง กับข้าวผมก็แบ่งเอามาแต่พอกินแล้วก็ที่เหลือก็แจกน้องๆได้กินได้กินได้อิ่มกันทุกคน นะครับก็ขอบพระคุณมากๆ พี่หน่อยซิมได้บ่ ตะวันขาวขาววันนี้แม่อ้อนส่งมา